เรือนไม้ร้อยปี Ep3 เฟสที่2ดินขี้ปลวกจากเมื่อวานนี่แบบว่า ถมที่ได้เป็นไร่เพราะว่ามันเยอะมาจากไหนไม่รู้ ทั้งหนูทั้งงูทั้งแมว อุ้ยแมวไม่มีไม่ได้เลี้ยง ดูไม้ซีกนี้เป็นไง สับปะรังเคซะเหลือเกินนะ ดูรอบนี้เราต้องเอาผ้าใบมาปู เพราะว่าเราเก็บโคตรจะเหนื่อยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ถ้าไม่มีผ้าใบนะ เก็บเหนื่อยมาก มันคือความชื้นสะสมนะ บอกเลย ถ้ามาสะสมแบบนี้ก็คือว่าไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ปลวก ชุดก็ต้องแบบว่าเต็มยศหน่อยว่ามีประสบการณ์จากเมื่อวานแล้วเข้าตา ยุ่งกันใหญ่แล้วแม่ฉันนะดูเนี่ยอายุคน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
73 โอ้โหแข็งแรงซะเหลือเกินนะ ดูเอา ดูโอ้โหแข็งแรงมาก นี่ดูนี่โยนไม้โอ้ตายแล้ว
โอ้โห ปัดไหลหน่อยปัดไหลหน่อย
งานวันนี้ก็จะแบบว่าเสร็จเร็วกว่าเมื่อวาน เพราะว่าเราเอาผ้าใบรองขยะที่มันมาจากบนฝ้า แป๊บเดียว 10 นาทีเสร็จแล้ว เอาของออกดูสิอะเห็นไหมเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ 95% ถือว่า
ออกแล้ว
เสร็จไปพอสมควร พรุ่งนี้
นอนตรงนี้ทั้งวันเลยนะก๊อฟ
ว่ากันต่อแต่ว่ายังคิดไม่ออกอะพุ่งตรงว่าทำไงต่อ แต่ว่าเอาให้มันสะอาดก่อน ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
เรียบร้อย
มีใครมีไอเดียนี่คือแบบว่าพิมพ์มาบอกกันหน่อยทีเถอะ
ความสะอาด